คลิปนี้สำหรับสายเติมเงินนะครับอาสายสายฟรีเนี่ยเราเล่นกันปกติอยู่แล้ว แต่นี่คือสายเติมมันจะดีกว่าตรงไหนก็คือว่าคุณจะสามารถอัพเลเวลได้ไวกว่าตามปกติ นั่นเอง โดยแพ็คที่ผมแนะนำนะครับเนี่ยคุณมาที่แพ็คพรีเมียมก่อน อันนี้นะ อันนี้นะพรีเมียมนะพรีเมียมนะ แต่ว่าทีเนี้ยการซื้อมันใช้ cash เอาให้ชัดตรงนี้ก่อน มันใช้ cash นะครับ ดังนั้นอันเนี้ยเรียกว่าของแถมเนาะ อันดับต่อมาผมจะเอาให้ดูว่า เอ้าแล้วต้องซื้ออะไรที่เราจะได้ cash นั่นเองนะครับ ก็คือในส่วนพวกเนี้ยเห็นปะเนี่ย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 เห็นได้เห็นได้เนี่ยเนี่ยพันสี่พันห้าแล้วก็อีกสามร้อยอย่างเงี้ย มันเรียกว่ามันเหมือนได้ฟรีนะครับ เพราะว่าถ้าคุณสุ่มสองอันเนี้ยหมายความว่าคุณจะสุ่มได้อยู่ที่ประมาณนะครับเอ่อสามอันนี้คือนับผมนับแค่ตั๋วนะ นับแค่ตั๋วก็จะได้อยู่ที่สามสิบห้าเนาะสามสิบห้าบวกกับเจ็ดก็คือสี่สิบโล แบบฟรีๆแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้สี่สิบโลนั้นเนี่ยสี่รอบอ่ะเออสี่รอบแบบอัญเชิญสี่รอบแบบเนี้ย ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ตัวละครที่คุณต้องการนะ เอาไว้ชัดก่อน แต่เงินเนี่ยเสียแน่ละประมาณ พันเจ็ดร้อย พันแปดร้อย เอาไว้ชัดตรงนี้ก่อนนะ แต่ว่ามันจะมีข้อดีคืออย่างที่บอกครับว่า เมื่อกี้มันเป็นแค่ของแถม แต่ไอปัจจัยที่เราอยากได้จริงๆเลยเนี่ย ก็คืออันนี้เว้ยทำไมผมบอกก่อนว่าตู้ไหนที่ดีเนาะ ตู้นี้ครับ อันแรกก็คือเลเวล โดยอันเนี้ยถ้าหากเราใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะเพิ่มเลเวลได้ดีมากๆ ปกติที่เราจะต้องไปลงด่านกันเนี่ย มันน่าจะใช้แบบ stamina เยอะมากอ่ะ น่าน่าจะโอ้โหโหมันเยอะมากอ่ะ เออ คือการเก็บน้ำยาตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าเราได้จากดัน อี เอ็กซ์ พี และดัน อี เอ็กซ์ พี อ่ะวันแรกอ่ะไม่ได้ ผมบอกเลยวันแรกไม่มีทางได้ อันเนี้ย ไม่มีทางได้ เข้าใจที่ผมพูดใช่ป่ะ เป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ ดังนั้นถ้าใครซื้อเลเวลคุณนำทันที เช่นคุณซื้ออันนี้หนึ่งอันเลเวลหกสิบทุกตัวทันที แต่กับอีก ไอ ดี นึงอ่ะหกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ เห็นไหมคือคือมันจะทยอยอ่ะแล้วมันจะไม่เท่ากัน เคลียร์นะเคลียร์นะ ดังนั้นคนซื้ออันนี้ได้ผลประโยชน์และไม่ใช่แค่นั้น ซื้ออันเดียวเผลอๆเวลแปดสิบเลยครับ กับอีกคนนึงอ่ะต้องเอา stamina ไปอัพเลเวลใช่ไหม แต่คุณอ่ะอัพเลเวลไปแล้ว คุณก็เอา stamina ที่เหลือเนี่ยไปลง dungeon อาวุธเพื่อหาของได้เลย มันมีประโยชน์กว่าเยอะนะครับ เห็นปะแต่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ <laughs> อันนี้คือพันห้านะ เรียบร้อย อันนี้คืออันแรกนะครับ มีอีก มีอีก ก็คืออันนี้ครับ ตู้สายสัมพันธ์ มันจะคล้ายๆกับอันเมื่อกี้ โดยถ้าคุณใช้อันเนี้ย มันจะทำให้คุณเพิ่มอัพสายสัมพันธ์อ่ะ โดยที่แทนที่คุณจะเอาเวลาไปเก็บ หัวใจ คุณก็ไม่ต้องเก็บละ ปึ้ง งงป่ะ ปึ้งเดียวจบเลย หลังจากนั้นเนี่ย ตัวละครมันจะอัพในส่วนของ ยู อาร์ อันนี้ผมบอกให้เข้าใจก่อนเนาะ เผื่อบางคนไม่ทราบนะครับ
おい小僧、
อัพหัวใจตรงนี้สายสัมพันธ์เนี่ย
出番だ。
หลังจากอัพแล้วเนี่ยมันจะได้อะไรใช่ปะ อ่ะแป๊บเพิ่งเพิ่งเข้าครั้งแรกเพิ่งเข้าครั้งแรกแป๊บหนึ่ง อ่าเนี่ยคือของรางวัลครับพอมันถึงขั้นสี่คุณจะสามารถอัพ ยู อาร์ ได้ ยู อาร์ ก็คืออัพเป็นเลเวลแปดสิบ นั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะไปปลดล็อกอีกทีคือ แอล อาร์ เลเวลสิบก็คือคุณไม่ต้องมานั่งเก็บแล้วอะ ชัดปะแต่อีกคนนึงอะต้องอย่างอย่างอย่างผมเนี่ยแน่นอนละ <laughs> คืออ่าอาจจะแบบวันที่สองคุณเวลแปดสิบหมดแล้วอะสี่ตัวได้เลยนะแต่ของผมเนี่ยไม่ได้ผมอาจจะแบบตัวหนึ่งแปดสิบอีกตัวหนึ่งหกสิบ หกสิบ หกสิบงงปะมันไม่เท่ากันแต่ไม่ได้เติมแต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่แปดสิบนะแปดสิบเหมือนกันแต่ช้ากว่าช้ากว่าน่าจะ สองสาม วันได้ถ้าเทียบกับคนเติมนะดังนั้นมันจะต่างกันที่แบบระยะเวลาครับอันนี้คือที่มันต่างแต่ถึงเท่ากันเอออันนี้มันเหมาะสำหรับคนแบบเร่งๆรีบๆอ่ะก็ตามสะดวกอ่ะก็ก็ตามสะดวกก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันแต่ย้ำใหม่ว่าถ้าหากสายเติม ไอ ดี อ่ะตัวละครไม่ครบก็ช้าอยู่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะ ยังไงอ่ะมันลงด่านแดงไม่ได้อยู่ดีอ่ะดันแดงอ่ะอ่ะสมมุติใหม่ถ้าอันนี้แค่สมมตินะมีแอสตาชาร์ลอตมิโมซาหรือว่า มิโมซา เอส อาร์ นะ เอส อาร์ ที่มันแถมเนี่ยเนี่ยตัวแจกเนี่ยเป็นสีแดงใช่ป่ะอีกตัวนึงเอาเป็นยามิแดงก็ได้
皆さんごきげんよう。
คุณก็ลงดันแดงไม่ได้นะเห็นไหมคือเกมนี้มันเป็นที่การวางแผนเป็นหลักนะครับมันไม่ได้หมายความว่า คุณไม่เติมแล้วคุณจะสู้สายฟรีไม่ได้และเนี่ยคือหนึ่งเหตุผลที่ผมชอบเกมนี้นะครับอ่ะอันดับต่อมาเดี๋ยวถือว่าบอกสำหรับสายเติมนะสายเติมนะล้วนๆนะครับแล้วก็จะมีแพ็คอันนี้ด้วยนะครับซึ่งคุณจะได้ stamina ถึงห้าร้อยแล้วก็ได้อันเนี้ยเพื่อไปเพิ่มอีกเหมือนกันนะครับแล้วก็มีอย่างอันเนี้ยที่ผมติต่างเอาไว้อยู่ไม่มั่นใจจริงๆสมมุติว่าถ้าครบสามวันแล้ว แล้ว ทุกคนเนี่ยจะสามารถเปิดประตูพบพานได้ตรงนี้ จะสามารถเลือกแอสตายามิและมิโมซาได้แต่ต้อง login ครบสามวันก่อนนะ หลังจากนั้นผมไม่รู้จริงๆว่าหลังจากเปิดแล้วเนี่ย คุณสามารถซื้อไอแบพบพานเนี่ยได้อีกอันหนึ่งหรือเปล่าสมมุติถ้าซื้อแล้วเปิดต่อหมายความว่าคุณจะสามารถเปิดตู้นี้ได้สองรอบวงเล็บ เป็นกรณีที่ ไอ ดี มีไม่ครบเช่นสมมุติว่าคุณมียามิแอสตาแล้วอย่างผมเนี่ยรอดแล้ว ตู้กุญแจผมเปิดมิโมซาครบจบสามตัวผมได้ครบแล้วตัว limited แต่กับบาง ไอ ดี เนี่ยอ่ะ แบบเช่นนะเช่นนะสมมุติว่าได้แค่โลตัสกับไดมอนด์หมายความว่าคุณเลือกยามิแอตตามิโมซาได้ตัวเดียวสมมุติคุณเลือกยามิแล้วคุณอยากได้อีกตัวเนี่ยคุณก็ต้องเติมขั้นต่ำ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ชัดป่ะชัดป่ะดังนั้นไอ ไอ ดี ที่มันโอเคอ่ะมันมันจะเป็น ไอ ดี ประมาณเนี้ยคือไม่ต้องเติม งงว่าคือไม่ต้องเติมเลยส่วนไอไบคอเวอร์อ่ะไม่ครบก็ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่ามาร์กกับโลตัสคุณสามารถทำได้คือไอโลตัสกับมาร์กเนี่ยไปสุ่มฟรียี่สิบรอบซะเพราะว่า ไอ ดี เนี้ยของผมก็ยังยังไม่ได้สุ่มนะเดี๋ยวผมไปเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยก็ไปในส่วนของร้านค้าแล้วก็ อ่าตรงนี้ยอมแลกตรงนี้เอาเพราะว่าไอเศษใบ cover เนี่ยเดี๋ยวเอาตัวละครที่ไม่ได้เล่นมาแลกมันใช้หกอันเองแล้วเดี๋ยวตัวเกมมันมีแจกบ้าง ยังไงก็ได้อันนี้เรียกว่าฟันธงเลย ได้แน่ๆ เนี่ยอาจจะตัวนี้การันตีหรือว่าตัวนี้การันตีถ้ามันตัวไหนมันไม่การันตีอีกตัวหนึ่งผมก็แค่เอาอันนี้มาแลกแต่ได้แน่ๆภายในสัปดาห์เดียว ได้แน่ๆย้ำเลยว่ายังไงก็ได้อะเออสรุปตรงเนี้ยชัดไหมเอาล่ะอันดับต่อมาอีก สำหรับสายเติมถ้าใครแบบ เติมไม่เติมไม่แคร์ใครอ่ะผมพูดงี้ดีกว่าก็กูจะเติมอ่ะเอาแบบนี้เลยแบบกูอยาก top เซิร์ฟอ่ะผมผมพูดงี้เลยนะใครอยาก top เซิร์ฟเอากันตรงๆอ่ะนะ ดีที่สุดละ ไม่มีอะไรดีกว่านี้อีกละเพราะว่าไอเทมต่างๆเนี่ยหลายๆคนน่าจะต้องใช้เวลาน่าจะ โอ้ เป็นสัปดาห์อ่ะผมพูดงี้ดีกว่าเอาแค่อันเนี้ยเอาแค่อันเนี้ยกล่องเดียวเนี่ย แม่งใช้แบบ ห้าวันด้วยมั้งสามถึงห้าวันอะเฉลี่ยเลยแต่ถ้าคุณซื้อวันนี้คุณได้วันนี้เลย ไอ ดี คุณเลยอะนะวันนี้เดี๋ยวนี้เลยอะ ไม่จบแล้วก็มีอันนี้อีก เนี่ย แม่ง <laughs> ระดับ แอล อาร์ คือมันมันทำไม่ได้อะบอกเลยมัน ไอ ดี ใหม่แม่งไม่มีทางทำได้ดังนั้นแพ็คนี้อะไรแพงสุดทีนี้เดี๋ยวมีคนถามแล้วมันต้องเติมเท่าไหร่ก็เติมหมดเนี่ยไม่มีอะไรต้องพูดเนี่ยหมดนี่เลยเนี่ยเอาให้เรียบเห็นปะเอาให้เรียบไม่ต้องพูดเท่าไหร่ ยัดไปให้เรียบครับ ก็น่าจะโอ้ ห้าพันไหมเฉลี่ยนะเฉลี่ยน่าน่าจะนะถ้าคำนวณไม่พลาดนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะส่วนอื่นๆก็สามารถเติมได้ถ้าใครจะเติมนะเนี่ยเป็นบัตรเป็นอะไรเงี้ยหายากอะไรเงี้ยถ้าใครจะเติมก็แล้วแต่อ่ะเดี๋ยวบอกใหม่ เมื่อกี้เป็นแบบพรีเมียมเนาะอันเนี้ยเป็นแบบธรรมดาว่าถ้าจะเติมอ่ะ อันไหนคุ้มที่สุดเนาะ สำหรับผมนะสำหรับผมนะผมมองว่าในส่วนของอันนี้อันนี้คือวันแรกนะ ย้ำว่าแค่วันแรกๆนะ คุณซื้ออันเนี้ยเจ็ดร้อยบาทเลเวลคุณจะอัพไวมากก็เหมือนพรีเมียมอันเมื่อกี้แหละ เหมือนกันเหมือนกันแต่สามารถซื้ออันนี้ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าพรีเมียมมันจะได้สุ่มสี่สิบ roll ด้วยไงประเด็นอ่ะมันมันมันคือตรงนั้นเนาะอันเนี้ยมันจะได้ของ อี เอ็กซ์ พี ล้วนๆเลยคุณก็ซื้อไปเลยสามแพ็คก็บอกเลยสามแพ็คพันเดียวอ่ะ เลเวลแม่งตันแบบ ไม่ไม่ต้องนั่งเก็บอีกแล้วอ่ะไม่ต้องนั่งเสียเวลาเลยอ่ะ อันเนี้ยคือแพ็คที่แนะนำนะครับแล้วก็ในส่วนต่อมาคือแพ็คอันนี้คุณเลือกได้เนาะสมมุติถ้าซื้อสองแพ็คอันนี้ยิ่งดีเพราะแพ็คอันเนี้ยอัพเลเวลแพ็คอันเนี้ยเอาไปเก็บลง dungeon อาวุธ ก็คือเลเวลมันมันตันแล้วไงถ้าตันแล้วเนี่ยไปเก็บอาวุธต่อเลย คือมันจะได้ผลประโยชน์เนาะแต่แนะนำว่าให้ ปลดล็อกคือถ้าเติมมันต้องเติมให้ครบอ่ะ <laughs> มึงว่าถ้าเติมมันต้องเติมให้ปลดล็อก ยู อาร์ เวลแปดสิบด้วยหลังจากแปดสิบก็ยัดอันนี้ให้แปดสิบหมดเพราะถ้าคุณทำได้ dungeon ท้าทายคุณจะอยู่เวลสิบ น่าน่าน่าจะได้สิบถึงสิบเอ็ดได้เลยแต่ว่า ไอ ดี เริ่มต้นมันได้แค่ หก เจ็ดอย่างเนี้ยถ้าเล่นเรื่อยๆมันได้แค่นั้นมันไม่ได้ขนาดนั้นนั่นเองนะโอเคก็หวังว่าน่าจะครบนะครับสำหรับสายเติมเนาะตรงไหนผิดพลาดอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยเนาะ